ครับวันนี้ผมก็จะมาสอนทำไฟท้ายกระพริบนะครับ อุปกรณ์ก็มีกล่องรีเลย์แต่งนะครับ แล้วก็เราจะใช้หลอดเดิมนะครับ กล่องรีเลย์แต่งครับห้าสิบบาทครับ แล้วก็ เทปดำ กรรไกร แล้วก็ตัวทีเบอร์สิบนะครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกให้เราขันตรงนี้ออกนะครับ นี่ครับ ครับแค่นี้ครับ แล้วเราก็ เอาออกมาเลยนะครับ ค่อยๆค่อยๆงัดขึ้นนะครับ งัดยากหน่อย นะครับ เอาออกมาครับ แล้วก็ ออกมาได้แล้วครับ แล้วเราก็เอาตรงนี้ออกเลยครับ ตรง กิ๊บมันครับ เอาออกยากนะครับ นะครับ เราได้มาครับ ส่วนนี้มันนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปทำกันเลยนะครับ ครับ วิธีการต่อก็ต้องใช้สายสี เขียวเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เอาให้ดูอันแบบชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ สายตรงนี้ นี่ครับ สายสีเหลืองเขียวนะครับ นี่ครับ เส้นเดียวนะครับแต่มันเป็นสองสีครับ ให้เราตัดตรงนี้ออกเลยนะครับ ตัดตรงไหนก็ได้ที่เรานั่นนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวตั้งไว้นี่ก่อน เผื่อได้ถ่ายอีก ให้เราไปเอากรรไกรมา นะครับ ให้เราตัดสายสี เอาตรงนี้ออกก่อนดีกว่า มันเป็นเคียงๆไงไม่รู้ ตัดตรงนี้ออกเลยนะครับ อืม เป็นไฟแบบเบรกเบรกกระพริบอะครับ เราเบรกแล้วมันก็มันก็จะกระพริบกระพริบ แล้วก็เอาสายอันนี้มันออกมานะครับ ของรีเลย์เราออกมาเลย ครับกล่องรีเลย์เราจะเป็นของ เจ เจ พี นะครับ ให้เราเอาตรงนี้มาต่อกับ ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับเราเราต้องไปลองก่อนครับว่ามันต่อถูกทางถูกทางไหมผมก็ ไม่ เคยต่อมานะครับ ครั้งนี้ก็ครั้งแรกเลยครับ แต่รับรองว่ามันได้นะครับเชื่อเชื่อเลย เราไปดู นี่นะครับเดี๋ยวเราไปเปิดรถดูเลยครับว่าเวลาดูแล้วมันจะติดไหม อ่า ได้แล้วครับได้แล้ว แล้วเรามา มาปรับ ดูใหม่นะครับดูใหม่ นะครับแล้วเราปรับให้มันเร็วขึ้นนะครับเดี๋ยวเราต้องมีไขควงครับ ครับเราต้องมีไขควงครับ ครับเราก็ได้แล้วครับเดี๋ยวเดือครับเดือไปกำเบรกนะ เราก็ได้ออกมาแล้วนะครับ ต่อเสร็จเรียบร้อยครับโดยการเราใช้บัตรจีนะครับ ครับเบรก นี่ครับ เรามาดูเลยครับว่าต่อยังไงบ้าง ไป เส้นที่มาจากไฟนะครับไฟท้ายครับให้ต่อเข้าตัว L นะครับ ตัว L ครับต่อเข้าตัว L แล้วเส้นที่มาจากตรงนี้ให้ต่อมาตัว E นะครับ ก็ใช้สาย เหลืองสายเขียวตรงนี้นะครับสายเดียวเส้นเดียวครับตัดผ่า ครึ่งแล้วก็มาต่อกับกล่องรีเลย์ครับแค่นี้ก็ได้แล้วครับ นี่ครับเราก็ได้แล้วนะครับเราประกอบกันนะครับ ครับก็ทั้งไฟหรี่ทั้งไฟเบรกก็ติดนะครับ สวัสดีครับก็วันนี้ก็เอาแค่นี้แล้วกันครับ ถ้าชอบกดไลค์ไว้ด้วยนะครับ กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ